ข้างขวาเนี่ยทางด่วนเชื่อเหอะ ไม่รู้แล้วแต่เฮียผมไม่เกี่ยว เอาลงหลุมสิโอ้โหงี้ก็ง่ายเฮียโอ้ย ไอ้เงี้ย Honda City ก็ขับได้ คันหน้านะครับเดี๋ยวลากวินนะครับเบอร์9ติดนะครับเบอร์9ติดนะครับเราไม่ติดเบอร์9ติดอยู่คันเดียวนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
มันแขวนเหรอ
พุดแขวนทะแยงยิงดิฟได้ปะ ดิฟหน้ามีไหม
นิดหน้ามีแต่ไม่ขึ้นหรอกวกมันแขวนแล้ว
ไม่ใช่ลองถอยหลังก่อนดิ
ถอยไม่ไปเลย
ป้า
มันแขวนน่ะ
ฮะ โอ้หาเรื่องตูจริงวะ
บอกหาเล่นอะไรดิ
เฮียผมให้เฮียสู้อีกผมเชื่อว่าเฮียเป็นนักสู้นะเฮียกระทิงอ่ะ
มันแขวนแล้วบก
Honda City ก็ไปได้เมื่อวานผมเห็นเขาไปอ่ะ City Almera
เชื่อผมอีกมันแขวน
เจ๊ว่าไปได้ป่ะเจ๊จะเพิ่งระวัง
ถอยหลังใหม่ป้า
ต้องให้เจ๊เขาพูด
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้าอันนี้มันติดไม้
ไม่ติด
ติดไม้แล้วบอก
แต่ล้อไม่หมุน
ป้ามันบอกมันติดไม้นะ
ไม่ติด
เหรอ
มันเป็นแค่ขอนตรงนี้นิดนึง เอามาวิน
ป้าเดินป้าสู้ถอยไปก่อนสู้ถอย อ๋อมันแขวนแล้วป้ามันแขวนแล้ว มันแขวนแล้ว
มันหมุนสี่ล้อมันแขวนนี่แหละบกเลยเนี่ย ดูดิ วิ่งหลังวิ่งหลัง
คืองี้คันอื่นเขาผ่านหมดเลยเฮียเขาไปทางนู้นเขาไม่ได้มาทางนี้
ว่าจะเรียกเอาขึ้นตรงนี้แล้วบอกเราบอกว่าให้ลงถุง
ก็เห็นแต่งเยอะไง
ต้นไหนเนี่ยต้นไหนบก
ต้นไหนละตูดคนอื่นแล้วครับพี่ เดี๋ยวเอาตูดเบอร์14ครับ ติดอยู่คันเดียวนะครับตอนนี้นะครับ ชาวโลกครับชาวโลกครับ คนอื่นเข้ามาทางนี้ <laughs> คนอื่นเข้ามาทางนี้กันครับคันนี้มาทางนี้นะครับ ไม่จะดูว่าเฮียลืมวิชาเปล่าวินเวินเนี่ยเห็นไหมโอ้ โอ้
มันแขวนมัน
ฉายาเฮียนี่ก็พังทุกคลิปเลยเฮีย
ทางทุกคลิปอะ
ฮะ หลังฝีมือเฮียนี่พังทุกคลิปเลยเหรอโอ้โห นี่ดูเครื่องนะครับนี่นะครับ air lock นะ air lock ไม่ยอมยิงด้วย
ยิงแล้วมันแขวน
ยิงแล้วมันแขวนนะครับผม นะโอ้โห air lock ก็ไม่รอดนะครับผม วินเท่านั้นไม่รู้แบตเตอรี่มีเปล่านะ
นี่
เดินสายครับวินเองนะครับวินเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะ
ปกติฝีมือนะผมมันไม่เคยใช้วินใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย
เฮียคุยอยู่แถวบ้านป่ะเฮีย เฮียคุยอยู่นี่เฮียดูกล้องนี่เฮียดูกล้อง <laughs> กล้องเต็มเลย กล้องเต็มเลยเฮียมาหลายสำนักนะ YouTube อ่ะ
อย่าลืมนะว่าคันนี้เคยมีประวัติเยอะที่ลาวใต้หลายรอบนะ
คันนี้นี่เองนะ
ใช่ใช่
ยางเฮียวินยังไม่เข้าเฮียฟรีอ่ะฟรีล็อกยัง โอ้โหเฮียลืมล็อกอีกโอ้โหนี่หลายช็อตเลยนะคลิปนี้นี่มันเหมือนประจานเฮียไงไม่รู้นะคลิปนี้
ไม่มีปัญหา
ผมไม่พูดดีกว่า คันที่ถูกดึงนี้ต้องอย่า park นะครับต้องใช้เกียร์ N แล้วเหยียบเบรกเอา ดูท่าครับดูท่าครับเท่มากเลยนะครับโอ้ ยืนเกาะข้างข้างหนึ่งนะครับ
ของเขาดีจริงๆครับ
โอ้โหโชว์ของโชว์ของ ท่านี้ไม่ใช่มือใหม่นะ ท่านี้นี่ทำไม่ได้นะมือใหม่เนี่ย โอ้โหเหยียบคันเร่งเปิดประตูเก๋าจริงๆโอ้โหดูโอ้ โอ้ โอ้โห
ท่าเนี้ยอยู่ เมืองไทยทำบ่อย
อ๋อท่านี้ทำบ่อยนะ
ทำบ่อยเมืองไทยทำบ่อยเข้าป่า